เอาเป็นว่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำภาพเคลื่อนไหว โดย GIF กันนะครับ วันนี้แต่ว่าคอมตอนนี้คอมผมก็ไป Windows เสียครับจะไป ลบ Windows ลง Windows ใหม่ ลง Windows ใหม่กันนะครับ เลย เซฟเกมอะไรหายเกือบหมดนะครับ เอาล่ะคุณ ก็มาเจอบาแบบ เร็วจีนะ การทำภาพเคลื่อนไหวก็คุณก็ ง่ายมากครับตรงที่ คุณไปเปิดหน้า YouTube หา หา คือว่าคุณ เปิด YouTube หาคลิปที่คุณ จะทำภาพเคลื่อนไหวกันนะครับ คุณก็ หลัดคลิปครับ คุณก็เปิดไป ตาม เปิดไปเท่าที่คุณต้องการแล้วคุณความยาวภาพเคลื่อนไหวอะไรผมเท่านี้แล้วก็ พิมพ์ตรงนี้ ว่า ง่ายมาก GIF นี่ครับ ตั้งชื่อไว้ ที่ไปมั่วๆ ครับได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็ไปตรงนี้ ปิดเสียงแป๊บ อะไรวะจำไม่ได้อะ มีสามอันนั่นไหนวะ จำไม่ได้ ครับ ไปดู อันนี้เว็บ อันนี้ครับภาพเคลื่อนไหว ครับ ก็จะได้เสร็จแล้วคุณก็ การเก็บ เซฟ ไว้ ตรงไหนก็ได้ครับ แค่นี้ครับเสร็จสไปดี ตัวนี้ก็เป็น แบบนี้นะ ก็ขอลาไป ก่อน นะครับผม